สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีและ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีค่ะเป็นเวลาของรายการมิตรแท้ทีวีวาไรตี้จริงใจค่ะที่จะมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมสาระในแวดวงประกันภัยเรื่องสำคัญใกล้ตัวคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะในงานประกาศผลและมอบรางวัลครึ่งปีแรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะแล้วก็ต้องขอบอกว่ามิตรแท้ทีวีนะคะหรือว่ามิตรแท้ประกันภัยค่ะยังมีตัวแทนคนเก่งค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ ขอต้อนรับคุณวุฒิชัยแสนประสิทธิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายขยายงานบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณวุฒิชัยค่ะต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าจากที่ได้สัมภาษณ์ตัวแทนมาหลายๆท่านนะคะดูเหมือนคุณวุฒิชัยจะอาวุโสที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ที่มิตรแท้เขามีฉายาให้ไหมคะ
เขาจะเรียกผมปาวุธ
อย่างนี้อ้อขออนุญาตเรียกป่าได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วคุณวุฒิชัยน่าจะเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายคงต้องขออนุญาตให้เริ่มเล่าย้อนไปตั้งแต่ชีวิตเอาในวัยเด็กก่อนก็ได้ค่ะเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่อำเภอ หนองหาน
ค่ะ
นะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี
อ่าฮะ ค่ะ
ได้เรียนหนังสือระดับประถมศึกษาที่อำเภอพอเรียนจบก็เข้ามาเรียนมัธยมที่โรงเรียน อุดรพิทยานุกูลซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดพอจบแล้วก็ได้เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อมาเรียนระดับเตรียมอุดมศึกษาที่โรงเรียนพระนครวิทยาลัยจบปีที่สองคุณพ่อคุณแม่ ก็ป่วย
อ่าฮะ
กระทันหันโดยคุณแม่ก็ป่วย
อ่าฮะ
ก่อนมารักษาตัวที่ โรงพยาบาลศิริราชกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน
อ๋อ
ในขณะเดียวกันคุณพ่อก็ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับโรคตับรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าคุณหมอให้กลับบ้านแต่ ยังไม่ทันได้กลับจากกรุงเทพ
อือฮึ
ไปพักที่บ้านญาติก็
ค่ะ
ไปเสียที่บ้านญาติเวลา ที่ท่านเสีย
ค่ะ
ก็ห่างกันประมาณสี่เดือนกว่าๆโดยที่เป็นลูกชายคนโตครับก็เลยกลับไป
ค่ะ
ดูแลน้องๆห้าคน
อ่าฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เรียนต่อแล้วก็คือตอนนั้นอยู่ปีสองก็เลยไม่ไม่ไม่